ชะ คนเมียไม่มีนี่มันช่างดีต่อใจ ไม่ว่าอีทำอะไร อีไปที่ไหนสบายใจจาน หลบบ้านมาถึงไม่ต้องทุกข์ใจล้างถ้วยล้างจาน หุงข้าวกวาดประตูบ้านไม่ต้องรำคาญ ระนกอู้ใคร เห็นไหม เห็นไหมมันดี คนเมียไม่มีนี่มันช่างดีนักหนา ไปเที่ยวหลบบ้านไม่ตรงเวลา พอหลบบ้านมาไม่รำคาญใคร พอถึงสิ้นเดือนไม่ต้องเที่ยวยกตังค์เอาไว้ใช้ อยากอีซื้ออะไรก็สาแก่ใจไปตามไปหลวง คนเมียไม่มีนี่มันช่างดีจังหู แล้วผมมีบอกไอ้โมโซรู้มันน่าอดชูนอกคนอย่างเมีย พอถึงเวลาไม่ต้องเที่ยวมานั่งหัวเสียรูดหมดแปรงหมด เสียเบี้ยแล้ว แล้วเพลียกับเรื่องไหนหน้านี่จ้ะ แต่เมียไม่มีนี่มันก็มีข้อเสีย เวลาอ่อนเพลียไม่รู้อีไปคลอเคลียกับใคร หลบจากทำงาน วันๆ ก็เหนื่อยตาย คนบีบก็มาไม่ คนใช้ก็ไม่มี แหม มันเสียลา ต่อเมียมันมี มันเซ็งพันนี้ ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 เวลาอยากมีไม่รู้หาไหน ใช่ไหม ใช่ไหม สรุปพันพรือ มีหรือไม่มีมันบายใจยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลย สรุปพันพรือ มีไม่มีแล้วมันบายใจ จะเป็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลย จริงๆ เราแหลงเราจะบวชนะ เราไม่มีนี่จะโอ้ย อย่าไปรู้ ผมถึงมองสารพัดเรื่องกันเนาะ ไปเลย